สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำคลำเป้า วิเคราะห์บอลอย่างแบบจัดเต็มนะ3คู่ชูชื่อในทุกช่องทางการติดตามของเราก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามกันไว้ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวัน ฝากและแอดใหม่ของเราด้วย@toon33นั่นเองนะฝากไปด้วยนะ@toon33นะจ๊ะ ค่ำคืนวันเสาร์นะครับไปดูกันที่ เอฟเอ คัพรอบ 4 ของอังกฤษกันแล้วกันนะ4ทุ่มตรงเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดดวลกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดชนะ1เสมอ3แพ้1ไบรตันชนะ2เสมอ3ฟอร์มต่างกันพอสมควรแต่ head to head ไม่น่าเชื่อ5นัดหลังสุดเนี่ยไบรตันไม่เคยชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเลยเสมอได้3และแพ้ไปถึง2เกมนะตัวผู้เล่นครับเชฟยูวันนี้เจเดนโบเกอร์วินิซูซ่าและโอลิแม็กเบอร์นี่ส่วนไบรตันไปเยือนครับมีลิวิสดังปาสกาลโกรสและเจ้าเปโดรคู่นี้ไบรตันบุกไปบังคับชนะ1ประตูแฟนเฮ1แขนนะ2ประตูเฮเต็มๆซึ่งนำดูแล้วโอกาสเสมอใน90นาทีมีสูงเลยไบรตันไม่รู้เป็นไรเจอเชฟยูมักจะทำได้ไม่ดีวันนี้มองเจ้าถิ่นกันแล้วกันนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ไปต่อที่1คู่นะ4ทุ่มตรงนะเอเวอร์ตันดวลกับลูตันทาวน์นะครับเอเวอร์ตันชนะ1เสมอ2แพ้2ลูตันชนะ2เสมอ2แพ้1ฟอร์มใกล้เคียงแต่ head to head เอเวอร์ตันดีกว่าชนะ3เสมอ1แพ้ลูตันไปเกมเดียวจาก5นัดหลังสุดที่ดวลกันตัวผู้เล่นครับเอเวอร์ตันวันนี้เจมส์ทาคอฟสกี้อามาดูโอนาน่าและโดมินิกคาเวิร์ตลูวินส่วนลูตันนะครับมีเทเดเมนจี้รอสบาร์คลีย์และกองหน้าอย่างคาร์ตันมอริสนะคู่นี้เอเวอร์ตันบังคับชนะ1ประตูเพื่อเสมอตัวยิงห่าง2ลูกเมื่อไหร่ถึงจะเฮกันได้ จะดำดูแล้วเยอะเกินไปเอเวอร์ตันช่วงหลังนี่ก็ไม่ค่อยดีส่วนลูตันก็กระเตื้องขึ้นมาวันนี้ดูแล้วโอกาสบดบี้ขยี้กันไปเนี่ยมีโอกาสเสมอสูงถ้าเอเวอร์ตันชนะก็ออกเป็นเบียดเพราะวันนี้มองทีมเยือนดีกว่านะครับลูตันทาวน์ ปิดท้ายที่คู่ดึกนะตี 2ตรงฟูแล่มดวลกับนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดนะครับฟูแล่มชนะ2เสมอ1แพ้2นิวคาสเซิ่ลชนะ1แพ้ถึง4เกมจากห้านัดหลังสุดนะแต่ว่า head to head นิวคาสเซิ่ลเหนือกว่าฟูแล่มชัดเจนชนะได้4เสมอ1ไม่เคยแพ้ฟูแล่มจากห้านัดหลังสุดที่ดวลกันตัวเล่นครับฟูแล่มวันนี้ครับทิมรีมเจ้าปาลินยาและกองหน้าอย่างราอูฮิมิเนสส่วนนิวคาสเซิ่ลครับมีฟาเบนแชร์บูโน่กิมาราชและอเล็กซานเดอร์อิซักนะคู่นี้นิวคาสเซิ่ลบุกไปแค่ชนะทุกอย่างจบแฟนๆเฮเลยแต่ถ้าเสมอหูอื้อไปข้างหนึ่งตัวชาไปซี่หนึ่งซึ่งดำดูแล้วฟูแล่มในบ้านค่อนข้างดีแต่การเจอนิวคาสเซิ่ลช่วงนี้นิวคาสเซิ่ลไม่ดีเอาซะเลยดูแล้วโอกาสเสมอก็มีสูงมองเจ้าถิ่นครับฟูแล่ม สรุป3ทีมจะทำความเป้าค่ำคืนวันเสาร์แบบนี้กับ เอฟเอ คัพรอบที่4ของอังกฤษเขานะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดลูตันทาวน์และฟูแล่มฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามมันได้ทุกช่องทางของเรา Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันพรุ่งนี้มาคลำเป้ากันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ